จากที่มีรายงานถึงการสู้รบบริเวณชายแดนไทยและกัมพูชาก่อนหน้านี้ ซึ่งปัจจุบันยังไม่มีท่าทีจะเปิดการเจรจาให้ยุติเป็นที่ตกลงของทั้งสองฝ่ายได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งยังคงมีการตรึงกำลังพล และอาวุธประจำจุดอย่างมีนัยสำคัญของสองประเทศด้วย ทั้งนี้เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจของฝ่ายกองทัพไทย โดย Facebook กองทัพไทย Royal Thai Air Force ได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความถึงการยกระดับความพร้อมการสู้รบเพื่อปกป้องอธิปไตยไทยว่า กองทัพอากาศพร้อมผลักดันงานวิจัยสู่สายการผลิตและใช้งานจริงผ่านความร่วมมืออันแข็งแกร่ง กองทัพอากาศได้ร่วมกับหน่วยงานวิจัยภาคอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ จัดประชุมคณะกรรมการส่งเสริมงานวิจัย และอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ เพื่อแสวงหาความร่วมมือส่งเสริมและผลักดันงานวิจัยให้สามารถต่อยอดไปสู่สายการผลิตและใช้งานได้จริงในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ เพื่อให้เป็นรากฐานทางเทคโนโลยีของชาติ และสามารถพึ่งพาตัวเองได้อย่างยั่งยืน โดยนำเสนอโครงการสำคัญตามสมุดปกขาวทอ ครอบคลุมในมิติทางอากาศ Air Domain มิติทางไซเบอร์ หรือ Cyber Domain และมิติทางอวกาศ หรือ Space Domain อาทิเช่น โครงการวิจัยและพัฒนาอากาศยานไร้คนขับแบบพลีชีพ Kamikaze Drones โครงการวิจัยและพัฒนาระบบอากาศยานไร้คนขับเพดานบินสูงเสมือนดาวเทียม โครงการวิจัยและพัฒนาเรดาร์เคลื่อนที่ โครงการพัฒนาเครือข่ายของระบบเชื่อมโยงข้อมูลทางยุทธวิธี โครงการพัฒนาปัญญาประดิษฐ์เพื่อการรักษาความมั่นคง ปลอดภัยไซเบอร์ การบูรณาการความร่วมมือการส่งเสริมงานวิจัยครั้งนี้ จะเป็นก้าวสำคัญของประเทศไทย ในการสร้างอุตสาหกรรมป้องกันประเทศที่เข้มแข็ง เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับภัยคุกคาม ด้านความมั่นคงในปัจจุบันและอนาคตได้ต่อไป ล่าสุดเมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองทัพอากาศไทย Royal Thai Air Force ได้โพสต์เผยแพร่คลิปวิดีโอพร้อมข้อความถึงเทคโนโลยีดังกล่าวว่า ความมั่นคงของชาติไม่สามารถซื้อได้ด้วยเงินตรา แต่มาจากการพัฒนาด้วยมือของเราเอง National security cannot be bought with money. It must be built by our own hands. แต่อย่างไรก็ตาม เมื่อโพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไปแล้ว มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก โดยมีบางข้อความที่พูดถึงยุทโธปกรณ์บางอย่าง เช่น เห็นตั้งแต่ยังหนุ่มๆ จนจะเกษียณแล้ว เสียดายน่าจะทำต่อมาเรื่อยๆ ทำทำแล้วเลิกทิ้งเฉยซะอย่างนั้น ถ้าอดทนพัฒนามาเรื่อยๆ ป่านนี้คงไปไกลแล้ว ถ้าจำไม่ผิดนี่คือผลงานวิจัยของกองทัพอากาศในสมัยนั้น ชื่อจรวดธูปะเตมีย์ ส่วนหัวนำวิถีนำมาจากจรวด เอ ไอ เอ็ม เก้า มันมีต้นแบบจาก Chaparral ของสหรัฐนะ และรถเกราะลดแรงระเบิด กองทัพอากาศมุ่งมั่นในการส่งเสริมและผลักดันงานวิจัยเข้าสู่สายการผลิตในอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ และสามารถใช้งานได้จริง ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อตอบสนองยุคที่ภัยคุกคามเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ดังนั้นการมีขีดความสามารถทางเทคโนโลยีที่พัฒนาและสร้างเอง มิใช่เพียงความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ แต่คือเงื่อนไขของการอยู่รอดและธำรงไว้ซึ่งอธิปไตยของชาติ และความสงบสุขของพี่น้องประชาชน